เขาบอกว่าลาวหรือว่าเปีย
บรรยากาศที่ บขส สะหวันนะเขตค่ะ
เรามี จันทร์ แล้วแต่ละเบอร์เราที่ก็มีเนาะ
บรรยากาศก็เงียบๆประมาณนี้แหละค่ะ ผู้คนก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่ ใน บขส มีบ้านมีโรงแรมให้พักด้วยนะคะ
อันนี้ปากเซ อันนี้เวียงจันทร์ ไหนสุดนะ นี่เอาไปท่าแขกก็มี ชั่วโมงละแขก อันนี้อะไร หน้าอะไร
ท่าแขก สะหวันนะเขต
ท่าแขก ถ่ายถ่ายไว้ด้วย
ถ่ายแล้ว โอเค
นี่ทุกวัน
เดินอ้อมทางนี้ ทางนี้มันมีเพลง
นี่เรือนพักนั่น
ใช่ นี่ค่ะ รถโดยสารระหว่างประเทศค่ะ ก็ สะหวันนะเขต มุกดาหาร รู้สึกว่า คนละห้าสิบบาท เป็นรถ บขส ค่ะ เงียบมาก เมื่อ สี่ห้า ปีเรามาก็ยังเงียบ ตอนนี้ก็ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศไม่ได้คึกคักเลย ห้าปียังไงปัจจุบันนี้ก็หนักกว่าเดิมอีกค่ะ นี่หน้า บขส มีรถตู้ด้วยนะคะ ปากเซ ปากเซ เอ๊ะ มันเป็นปากเซเหรอ ปากเซ สะหวันนะเขต โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกิน อ๋อ ภายในบขสเขาก็มีของขายนะคะ ขายมากขายน้อยก็คือมาบขสก็ไม่ได้อดอะค่ะ มีข้าวเหนียวมีหมูปิ้ง
ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์
เอาซื้อตรงนี้เลยนึกนึกว่าจะไปซื้อยกลัง
บอบอเดี๋ยวซื้อไปกินก่อน
อ๋อ ไม่ไข่ต้ม ไม่เอาจ้ะ
ไข่ไข่ไข่อันนี้อร่อย
ไม่เอาจ้ะ อย่าบอกนะว่าไข่ข้าว
ใช่
no
ถ่ายรูปครับ
อืม
ลองไปกินลูกหนึ่ง <laughs> มันมันมันเป็นเป็นตัวยัง
เป็นแล้วเป็นตัวน้อยๆ
เป็นตัวน้อยๆเนี่ยเอาที่มันเป็นไม่เป็นตัวตรงนี้นะ
มันมันเป็นตัวน้อยๆ
เดี๋ยวเอามามาลองไปกินลูกเบียร์สองขวด
เอามีคนอยากกินไข่ข้าวค่ะ ไข่เป็ดบ่ อันนี้เบียร์ด้วย
รวมเบียร์บอก
จ้ะ
เบียร์เซาซี่มัน เบียร์ละฟองละสิบพัน
ตัวละสี่พัน
สิบพัน
สิบสิบพัน
สิบพันสองหมื่น
ยี่สิบ
สี่
สองสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ไม่สองหมื่นนั่นแหละ
เบียร์กับไข่ข้าวหนึ่งลูก พี่เถอะ ได้แล้วค่ะ เบียร์กับไข่ข้าว อันนี้หนังวัว โอเคค่ะ ก็จบทริปเท่านี้ สำหรับ บขส สะหวันนะเขต เงียบ มาเมื่อห้าปีที่แล้วเงียบยังไง ปัจจุบันนี้เงียบหนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้ยตาย
ขอบคุณครับนะครับ
วันนั้นเราไปซื้อที่ห้างมันเก้าพัน อันนี้สิบพัน ตอนแรกนึกว่านึกว่าจะซื้อยกลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปอยู่ตรงไหนไว้ก่อนเดี๋ยวแก
ระวังรถ ไฮเนเก้น เดี๋ยวเราจะไปแกะไก่ข้าวให้ดูค่ะ ว่าเป็นยังไงแกะท้ายรถเลยอะ อยากเห็น เออ แกะท้ายรถเนี่ย นี่ไงนั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย ไข่ข้าวค่ะ ไข่ข้าว เขาบอกว่ามีตัวน้อยๆอยู่ข้างใน ไข่ข้าวจะจะพันสี่พันบ่
สี่พัน
อ่ะลองดูสิอ่ะ
แล้วจะไปปากเซ
แกะดี
นะ
แกะดี
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเอาโอมา แล้วแต่เลยฉันถ่ายให้
ไม่ได้
ไม่เอา
คนจะกิน ปุ๊บปุ๊บ นี่
แล้วถ่ายเลย
ถ่ายอยู่นี่ไง อุ๊ย
เจอลูกเจี๊ยบเหรอ
ไม่รู้ก็มันมือมันข้างเดียวมันจับไม่ได้ไง
อ๋อ <laughs> ก็ไปขนเขินแล้วไม่กินเนี่ย
เทน้ำมันออกก่อนนะ นี่ไข่เป็ดนะคะ เป็นไข่ข้าว มันมีเม็ดไข่อยู่ข้างในเนี่ย
อืม ว้าย ว้าย
นี่ไงหัวมัน
ไม่เอา
<laughs> เอา เอา
โอ้ยไม่เอา
เอา กระดาษอยู่ในรถ
ว้าว
เอา คนซื้อไข่ข้าวมามันก็ต้องกินแบบนี้ดิ
ก็ฉันซื้อดู
เอาดูดูแกะอีกหน่อย
บาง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 ลูกนะมันก็ไม่ถึงกับมีบางลูกโอ้โหเป็นตัวเลย
เอาแกะอีกหน่อยไหนๆก็แกะแล้ว <laughs> เจอหัว <laughs> อันนี้ไข่แล้ว
ว้าย
หัวหลุดออกไปแล้ว เอออันนี้ไข่แล้วจ้ะ
เออ
นี่ไข่ขาว
ไข่แดง
อันนี้ไข่ขาว ไข่แดงหลุดไปแล้วไงเมื่อกี้นะ อ๋อ แสดงว่ามีแค่หัวมันนิดเดียว นี่ไงหัวมัน
เธอกินไหม เอาลองชิมดูเลยมันมัน
<laughs> เออแกะก็ไม่หมด
อ่า ก็ถ่ายตั้งตั้งดี
อ่ะ ชิม
ครับบอก
ไข่
มันมันอ่ะ
แข็งอ่ะ
อืมแข็งแข็ง
ไข่ขาวแข็งโป๊กเลย
ท่าอะไรเนี่ย
หึ
เดี๋ยวแล้วท่าแขก
น่าจะท่าแขกอ่ะ จริงๆมันต้องใส่ซอสด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้
มีป่ะมีซอสป่ะ
ไม่มี
อร่อยไหม
ก็ของแข็ง อันนี้หัวมัน
เราจะไปกิน
จับดูดิเหรอ
แต่แต่ก็บำรุงนะ กินดิ
อืม
ไม่ใช่หัว <laughs> ไอ้เขมรเลย รู้อ่ะเพราะมันมันเป็นเป็นตัว มีน้ำ
<chuckles> ไข่ ไข่ขาวแข็งเป๊กเลย มาดูไข่แดง ไข่แดง ไข่แดงนุ่มค่ะ รสชาติเหมือนไข่ต้มเราเนี่ยเนาะ โอเคค่ะ